เป็นบุญน้ำลูกน้ำหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางสาธุสาธุสาธุ
อุกยสามาอุตตสามาอติยสามาเต อติยสานามาอุอะอะยะอะอิอะอิอะอิยะยะอายะ อะอิอะ นะ บาบันเต โอ้ โอ้ย โอ้ สาธุสาธุสาธุ โอ้ยสุตวะอุยะอะนะมา เอนะมาอุปยสามา เอมา เต สาธุสาธุ เป็นยังไงเนาะลูกหลาน กุญแจในเมืองบาดาล ผู้เปิดให้ลูกให้หลานได้ ไปที่หนึ่งแล้ว ลูกหลานคงสิ มีได้สร้างบุญสร้างบารมีอยู่เนาะ
ครับ
ผู้ได้กับผู้บ่ได้ล่ะปู่
ผู้ได้ก็ได้อยู่
ศรีสุโธนะ
ก็ได้บ่ทั่วถึงดอกปู่ผู้เพิ่นได้ก็ละได้อยู่
ช่วงเข้าพรรษาปู่ว่าให้โชคลาภลูกหลาน ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่ให้ลูกหลาน ได้สร้างบุญสร้างบารมี ลูกสาวปู่ไปขอ ปู่อยู่ศาลเก่า บอกว่าให้ ขอโชคลาภ ขอกุญแจไต่เมืองบาดาล ให้ลูกสาวได้มาสร้างบุญสร้างบารมี ปู่ก็ให้ลูกสาว มาตรงๆ ปู่ ลูกสาวว่าขึ้นอยู่กับบุญบารมีเฮา เด้อ
จ้าปู่
ให้ตรงๆปู่บ่ให้ออกคอม ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
งวดนี้ปู่ก็สิให้ตรงๆ
ปู่สิ สร้างบุญสร้างทาน ให้ลูกสาวเป็นสะพานบุญ ให้ลูกหลาน ได้มีอัตมีเบีย ได้สร้างทางพระพุทธศาสนา ให้ได้มีเงินมีทอง ได้กินได้อยาก ปู่ก็อิ่ม พอใจแล้วเด้อ
สาธุปู
งวดนี้ให้สามตัวเด้อปู่เด้อ
มื้อนี้ กุญแจ ลับ ใต้เมืองบาดาล ปู่สิให้ลูกสาว งวดนี้สิให้สามโตตรงๆ
สาธ
สาธุ
วางหุนึ่งน่ะปู่ให้กุญแจครับ ให้สองโตตรงๆ
แม่นอยู่ปู่
ให้ลูกให้หลานเปิดเอา ค้นเอาค้นเอาปู่บ่ให้
เปิดเซฟเนาะปู
ออมของ แม่สมบัติใต้เมืองบาดาล ของปู่มีมากมาย ปู่สิให้ เอาขึ้นมา ให้สร้างบุญสร้างมีให้ลูกให้หลาน ได้สร้างวัดวาอารามปู่ก็สิได้รับส่วนบุญกุศลนำเด้อ มื้อนี้
สาธุปู
สาธ
องค์เจ้าปู่อือลือ
ุ
ท่านก็ได้มา สนทนาธรรมกับปู่แล้ว สนทนากับ เรื่อง งานบวช หลานหน่อย อาสิซอย ร่วมแรงร่วมใจกัน จะให้มีโชคมีลาภให้ลูกให้หลานได้ พากันได้สร้างบุญสร้างกุศล เฮาสิได้บ่อึดกินอึดอยาก เงินที่เฮาได้โชคได้ลาภมานั้น ขอให้เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำแหน่เด้อ มันสิมีโชคมาเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ มื้อนี้ลูกหลาน สิมาขอ รหัสลับนำปู่แม่นบ่
เจ้าค่
แม่น
สิเปิ
ะ
ปู่
ดเอาสมบัติใต้เมืองบาดาล
เจ้าค่ะปู ลูกหลานก็มาเพิ่มบุญบารมีปูนี่แหละปู
ที่ผ่านมา ปู่ให้ลูกสาวมาตลอด แต่ช่วงเข้าพรรษา ปู่สิบ่ให้โชคลาภลูกหลาน ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่เคยบอกกับลูกสาวปู่ว่าปู่สิให้ช่วงออกพรรษา งวดวันหนึ่งนั้นปู่ให้เป็นงวดแรก กุญแจใต้เมืองบาดาล
แต่ได้สองดอกเนาะปู
เข้าตรงๆแม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่ปู่
ค่ะ
งวดนี้งวดลูกหลานอยากได้ กุญแจลับใต้เมืองบาดาลสามดอกแม่นบ่
เจ้าค่ะปู
อื
เปิดให้เบิ่งเจ้าค่ะ
โอ้0
ปูเขียนงามงาม
3
เจ็ด
7
ลูกหลานไม่ได้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คน เด้อ ปู่ให้กุญแจรับไต่เมืองบาดาล
เจ้าค่ะปู
สา โตตรงตรง
สามตัวตรงๆสาธุสาธ
ปู่ บ่ให้หลายุโต ให้ลูกให้หลานได้มีอัดมีเบีย ให้ได้มีเงินมีทอง แจกบุญแจกทาน ให้ปู่ นะทุกพระองค์เด้อ ลูกเด้อ
เจ้าค่ะปู
สาธุสาธุสาธุ
3
ค่ะ
8
8 3 8 สาธุ
สาธุสาธุ
ปู่ให้กุญแจรับไหลเมืองบาดาล ให้ สามดอกเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธ
เจ้าค่ะปู
ุ
สาธุ
ลูกหลานคงสิเบิ่งออกอยู่เนาะ
จ้าปู
เบิ่งออกอยู่ปู
ได้ โชคได้ลาภแล้ว ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เอิ้นชื่อปู่ชื่อย่า ปู่ย่าก็สิได้รับผลบุญกุศลนำ
เอิ้นตัวสวดมนต์ได้ก็ไหว้หาปูสุโธทุกอย่างหั่นละ
ลูกหลาน ถ้าได้ไปคำชะโนด ให้ไปหาปู่อยู่ศาลเก่า ปู่อยู่หม่องนั้นเด้อปู่บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ศาลนอก
ศาลข้างนอก
ครับ
อยู่
บอกปู
ปู
ศาลทางในปู่บ่ใครได้อยู่ แม่น ลูกสาวปู่ รู้จักดี ปู่ให้ลูกให้หลานแล้วเด้อ
เจ้าค่ะปู
037 38 ปูแถมให้บ่ปู
แม่ ปู่แถม
59
9
ปู่
3859
แถมให้ลูกให้หลาน เพราะว่ามันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
สาธุ
สาธุ สาธุ
ได้เอากุญแจรับให้ลูกให้หลาน ทั้งสามดอกทั้งสองดอก
สาธ
ให้ได้เป็นหนึ่งเดียว
ุ
ลูกหลานใครสิมีอัดมีเบีย ให้ได้
เจ้าค่ะปู่
มีเงินมีทองได้สร้างได้แปลง ให้ได้ อัดเบีย ให้หลานหน่อยได้บวชให้ท่านเจ้าปู่อือลือเด้อ